เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ชายต้องเจ็บปวดที่สุด โดยเฉพาะคนรักกัน ทำกันได้ลงคอ ในขณะที่คู่รักส่วนมาก อยากใช้ช่วงชีวิตเวลาสุดท้าย อยู่ร่วมกันแชร์ความทรงจำที่ดีร่วมกัน ทิ้งท้ายก่อนจะจบชีวิตลง แต่ชายคนหนึ่งกลับต้องหัวใจสลาย และอาจทิ้งให้จมอยู่กับความทรงจำสุดท้ายอันโหดร้าย หลังภรรยาที่ป่วยใกล้ตายของเขา ได้เอ่ยปาก ขอในสิ่งที่ทำให้เขาช็อกหนัก เมื่อเธอบอกว่าอยากกลับไปมีเซ็กกับแฟนเก่า สามีรายนี้ได้นำเรื่องราวที่เกิดขึ้น โพสต์ระบายผ่านโซเชียล ซึ่งขอคำปรึกษาจากชาวเน็ต เขารู้สึกใจสลายเมื่อพบว่า ภรรยาที่อยู่กินกันมากว่า 10 ปี ซึ่งตอนนี้เขาป่วยเป็นโรคร้าย และคาดว่าจะใช้ชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ผมจำชีวิตที่ปราศจากเธอไม่ได้ และผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเมื่อเธอจากไป ผมต้องทำดีที่สุด เพื่อให้วันสุดท้ายในชีวิตของเธอเป็นไปด้วยดี และมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอปรารถนา เท่าที่ผมจะทำได้ แต่คำปรารถนาของเขา มันยากที่ผมจะทำใจได้ หมอที่รักษาบอกว่า ภรรยาของผมมีแนวโน้มจะใช้วินแชร์ อีกประมาณ 4-5 เดือน และประมาณเดือนที่ 8 เธอจะมีสภาพเหมือนคนไข้ติดเตียง และจะใช้เวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ในวาระสุดท้าย ในขณะที่ผู้เป็นสามีเศร้าใจ และอยากทำทุกอย่างให้ภรรยามีความสุขที่สุดในช่วงท้ายของชีวิต ไม่นานนี้เธอกลับเปิดใจกับเขาว่า เธออยากสารภาพว่าคำขอสุดท้ายของเธอ ก็คือการมีเซ็กกับคนรักเก่า ซึ่งมันทำให้เขาช็อกมาก และยิ่งเจ็บปวดเมื่อเธอให้เหตุผลว่า คนรักเก่ามอบความพึงพอใจทางร่างกายให้เธอได้มากกว่า และยังพร่ำเพ้อต่อว่า บางครั้งการมีเซ็กก็เป็นเรื่องความต้องการทางด้านร่างกาย และการเติมเต็มทางอารมณ์ แต่เขาคิดว่ามันเป็นคำขอที่ช่างไร้สาระมาก ในตอนนั้นเขาต้องจมอยู่กับความรู้สึกที่ตัวเองเป็นฝ่ายปฏิเสธคำขอของภรรยา ที่ใกล้จะตาย ด้วยอีโก้ของตัวเองซึ่งเขาสงสัยตัวเอง ว่าจะปล่อยให้เธอไปนอนกับชายอื่นได้ดีไหม ถ้าพูดจริงๆ เขารู้สึกแย่และเหมือนถูกทรยศ เมื่อเธอมาร้องขออะไรแบบนี้จากเขา ผมรู้สึกเหมือนถูกผลักไปอยู่ในจุดที่ต้องตอบตกลง เพราะเธอกำลังจะตาย สามีเผยและทิ้งท้ายว่าผมเจ็บปวด ที่เซ็กกับผู้ชายคนเก่านั้นมันดีมาก จนเธอลืมไม่ลง และอยากจะทำอะไรสักครั้งก่อนตาย ผมเกลียดทุกๆอย่างในเรื่องนี้มาก และ ไม่แน่ใจจริงๆว่าผมจะต้องทำตามคำขอของเธออย่างนั้นหรือ ทั้งนี้เมื่อโพสต์ของเขาถูกนำไปเผยแพร่ในโซเชียล ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจากโลกออนไลน์ โดยคนส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่า ภรรยาของเขาเป็นฝ่ายผิดที่มาร้องขออะไรแบบนี้จากสามี ที่บอกว่า ตัวเองใกล้ตายและไม่นำเรื่องนี้ มาเป็นข้ออ้างทำอะไรแบบนี้ได้ เธอไม่ควรนำเรื่องใกล้ตายมาเป็นข้ออ้างในการที่จะฆ่าคนที่ยังอยู่ ก็คือสามีของเธอเอง บางคนไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจว่าฝ่ายหญิงเลือกนำชีวิตแต่งงานมาทำลาย และก็แคร์เพียงแค่เรื่องการมีเซ็กกับผู้ชายที่ตัวเองไม่ได้ติดต่อด้วยเป็นเวลานาน และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอดีตคนรักเก่าจะ enjoy เหมือนกับที่เธอเข้าใจ อย่างนั้นหรือเปล่า ในขณะที่บางคนก็สงสัยว่าสภาพอาการของเธอ หรือพฤติกรรมที่แสดงออกอาจจะมีความผิดปกติ เนื่องจากที่เธอ มีสุขภาพร่างกายไม่ดี และอาจจะไม่มีสติสัมปชัญญะอย่างเต็มที่ อาจจะร้องขออะไรเรื่อยเปื่อย ที่ไม่สามารถบังคับตัวเองได้ก็อาจจะเป็นไปได้ และเรื่องราวเหล่านี้ถูกถ่ายทอดผ่านโซเชียล และท่านผู้ฟัง ลองคิดว่า ถ้าท่านผู้ฟังเป็นฝ่ายชาย ท่านผู้ฟังจะรู้สึกอย่างไร กับคำขอครั้งสุดท้าย ที่ผู้ชายคนนั้นต้องเจ็บปวดที่สุด